นิยายเรื่อง หยุดฝันร้ายของนายอิงอุ่น ตอนที่ 12 รักลายเศร้า ผมสังเกตเห็นรอยที่คอของไอ้นินตั้งแต่แรกแล้ว และผมก็รู้สึกสังหรณ์ใจแปลกๆ ว่านี่ไม่ใช่ฝีมือของเนเน่ หรือผู้หญิงที่ไอ้นินจะลากมานอนด้วยแก้ขัด หลักฐานมันเด่นชัดขึ้น เมื่อตอนที่ผมแอบเห็นเด็กอิงนั่นไปเปลี่ยนเสื้อ ร่องรอยพวกนั้นเต็มอกมันไปหมดเหมือนกัน ผมรู้สึกจุกและเจ็บนะ ถ้าไอ้นินจะเป็นแบบนี้ ทำไมมันไม่เลือกผม ถ้ามันเลือกที่จะชอบผู้ชายสักคน ทำไมถึงไม่เป็นผม ผมที่แอบรักมันมานาน ถึงแม้จะตามเหตุตามผลแล้วจะโทษไอ้นินมันก็ไม่ได้ เพราะผมเองไม่ได้แสดงออกให้มันรู้ว่าผมเป็นแบบไหน และชอบมันมากแค่ไหน แต่นั่นก็เพราะว่าผมกลัวเสียมันไป ผมกลัวมันจะรังเกียจในสิ่งที่ผมเป็น ผมไม่ได้เป็นเหมือนมัน หรือไอ้อลัน แต่ผมเป็นแบบตรงข้าม สรุปพวกมึงทะเลาะอะไรกันวะแม่ง กูหายเมาเลยไอ้สัตว์ ไอ้สตีฟที่ยืนอยู่ตรงกลางระหว่างผมกับไอ้นิน มองหน้าพวกผมสลับกันไปมา กูขอโทษ กูเมา ไอ้นินตัดบท ผมรู้ว่ามันไม่ได้เมาขนาดนั้น แต่มันคงจะหวงจนลืมตัว เจ็บกว่าแผลจากหมัดมันก็หัวใจผมนี่แหละ เป็นเพราะผมอยากลองใจคนอย่างนินการ ผมเลยแกล้งขอไอ้เด็กอิงนั่น จนทุกอย่างมันชัดขนาดนี้ มึงอะไม่ได้เมาหรอก ที่มึงต่อยกู เพราะมึงหวงไอ้อิง มึงกับไอ้เด็กนั่นมีอะไรกันใช่ไหม ผมตะคอกถาม รู้สึกได้เลยว่าผมไม่มีสติพอที่จะควบคุมอารมณ์ตัวเองอีกแล้ว ผมเสียใจ เสียใจที่คนที่เป็นของไอ้นินไม่ใช่ผม หวงไอ้อิง หวงทำไม พวกมึงพูดอะไรกันวะเนี่ย ไอ้สตีฟทำหน้างง แน่ละ ไม่มีใครรู้นี่ว่าผมรู้สึกยังไงกับเพื่อนตัวเอง ไอ้ทอย กลับได้ละ มึงเมามากไปละ ไอ้อลันมาฉุดมือผมเตรียมลากไปขึ้นรถ มึงตอบมาสิไอ้นิน ว่ามึงกับเด็กนั่นน่ะมีอะไรกันจริงๆ มึงกล้าบอกต่อหน้าพวกกูทุกคนไหม คงเป็นเพราะความเมา ผมเลยกล้าที่จะท้าทายอะไรแบบนั้น ในใจก็ภาวนาว่าเป็นเรื่องที่ผมเข้าใจผิดไปเอง อยากให้ไอ้นินพูดออกมา ว่ามันกับไอ้อิงไปเที่ยวผู้หญิงกันมาจนเกิดรอยบ้าๆนั่น ถ้าไอ้นินไปคบหากับผู้หญิง ผมคงไม่รู้สึกเจ็บขนาดนี้ ได้โปรดละนินการ บอกกูแบบนั้นเถอะนะ มึงจะบ้าเหรอไอ้ทอย นั่นไอ้นินนะ ไม่ใช่ไอ้อลัน ไอ้นินมันมีเนเน่อยู่แล้วนะเว้ย มึงบ้าไปละ แม่งไอ้นิน มึงอย่าไปถือสามัน ไอ้ทอยมันเมา ไอ้สตีฟพยายามสงบศึก ผมจ้องหน้าไอ้นินไม่วางตา แล้วมันผิดอะไร ถ้ากูจะมีอะไรกับอิง เสียงทุกอย่างรอบตัวเงียบลง หัวใจของผมเหมือนถูกบีบอย่างรุนแรง แววตาจริงจังของไอ้นินบ่งบอกว่าสิ่งที่มันพูดคือเรื่องจริง เชี่ย จริงเหรอวะไอ้นิน มึงกับเด็กนั่น ทอย กลับ ไอ้อลันฉุดผมอีกครั้ง ทำไมวะนิน ทำไมคนคนนั้นไม่เป็นกู ผมพูดมันออกไปแล้ว ผมบอกความรู้สึกกับมันผ่านประโยคนั้น ประโยคบอกรักที่ไม่มีคำว่ารัก เจ็บปวดสิ้นดี ไอ้ทอย คราวนี้ผมโดนไอ้อลันลากออกมาอย่างจริงจัง ปล่อยกู ขึ้นรถ ไอ้อลันเปิดประตูแล้วยัดผมเข้าไปในรถจนได้ ก่อนมันจะหันไปเคลียร์กับไอ้สตีฟว่าให้แยกย้ายกันก่อน ไอ้สตีฟมันเมาจนขับรถไม่ไหว คงต้องหาโรงแรมนอนแถวนี้ จากที่เมาๆอยู่ผมก็เหมือนหายเมาเป็นปลิดทิ้ง เมื่อกลับมาจากห้องน้ำแล้วเจอไอ้นินซัดหน้าไอ้ทอยเข้าเต็มแรง พอรู้ว่าที่เป็นเรื่องเป็นราวกันเพราะอะไร ผมก็เข้าใจทุกอย่างในทันที ไอ้ทอยยังนั่งเงียบตลอดทาง ผมตั้งใจพามันกลับกรุงเทพเลย เพราะดูจากอาการแล้ว ถ้าปล่อยให้มันนอนแถวนั้นก็คงไม่วายดิ้นไปหาไอ้นินอีกจนได้ ใช่ว่าผมจะดูไม่ออกว่าไอ้ทอยคิดอะไรกับไอ้นิน ผมสังเกตมานานแล้ว แต่ที่ผมคิดไม่ถึง คือไอ้นินจะมีอะไรกับผู้ชายจริงๆ หิวไหม ผมทำใจเย็นถามมัน ทั้งๆที่ในใจอยากจะต่อยมันเพื่อเรียกสติสักทีสองที ไม่ใช่แค่ไอ้นินหรอกที่โง่ไม่รู้ว่าเพื่อนแอบชอบตัวเองอยู่ ไอ้ทอยแม่งก็โง่พอๆกัน ที่ไม่รู้ว่าผมเองก็แอบชอบมันไม่น้อยกว่าที่มันชอบไอ้นินเลย ตลกไหมล่ะ คนเป็นร้อยเป็นพัน แต่ผมกับไอ้ทอยกลับมารู้สึกกับคนใกล้ตัว ไม่หิว แต่กูหิว ลงไปกินเป็นเพื่อนกูหน่อย ผมเลี้ยวรถเข้าจอดข้างทางที่มีร้านขายบะหมี่ กูบอกว่ากูไม่หิว มึงจะกินมึงก็ไปกินเถอะ ไม่เอา กูไม่ชอบกินข้าวคนเดียว กูเหงา ผมตื้อ ไอ้ทอยหันมามองผมตาขวาง กูไม่กิน ผมลงจากรถเดินอ้อมไปฝั่งที่ไอ้ทอยนั่ง ก่อนจะเปิดประตูแล้วลากมันลงมา ไอ้ทอยเหมือนจะขี้เกียจขัดขืน มันจี้ปากอย่างขัดใจ แต่ก็เดินตามมานั่งที่โต๊ะแต่โดยดี ลุง หมี่เกี๊ยวหมูแดงสอง ผมเดินไปสั่งเจ้าของร้าน ก่อนจะตักน้ำที่เขาให้บริการตัวเองกลับมานั่งที่โต๊ะ สั่งเผื่อกูทำไม กูบอกว่ากูไม่กิน ผมไม่ตอบ ไม่กินก็ไม่ต้องกิน ปล่อยทิ้งไว้แบบนั้นแหละ พอผมกินเสร็จ เราก็ออกเดินทางกันต่อทันที กว่าจะบึ่งรถไปกรุงเทพก็เกือบสว่าง ไอ้นินนะไอ้นิน อยู่ไกลชิบหาย ขอบใจ ไอ้ทอยหันมาบอกผมเมื่อผมจอดรถที่หน้าบ้านมัน ทอย ว่า มึงโอเคนะ ดูจากสภาพร่างกายแล้วมันไม่ได้เป็นอะไรหรอก แต่สภาพจิตใจคงจะแย่พอดู เออ มึงกลับไปได้ละ โดนไล่เฉยเลย เอาเถอะ วันนี้มันคงอยากอยู่กับตัวเอง คนเพิ่งอกหักมานี่เนอะ ผมยอมรับว่าตกใจที่ไอ้ทอยมันแสดงออกว่าชอบผมอยู่ ไอ้สตีฟกับไอ้อลันก็คงตกใจเหมือนกัน หลังจากที่ไอ้ทอยโดนไอ้อลันลากกลับไปแล้ว ไอ้สตีฟก็มาบอกผมว่าจะไปหาเปิดห้องนอน เพราะขับรถไม่ไหว ผมเลยแนะนำที่อยู่ใกล้ๆให้มัน อิง ผมก้าวเท้ายาวๆกลับเข้าไปในร้าน เมื่อนึกขึ้นได้ว่าไอ้ตัวปัญหาอีกคนหายจากชีวิตไปพักใหญ่ เมื่อเห็นมันก็แอบถอนหายใจอย่างโล่งอก เมาหนักขนาดนั้น นึกว่าจะไปสลบอยู่ที่ไหน หรือโดนใครลากไปแล้วซะอีก ที่แท้ก็นอนแหมะกับโต๊ะที่เรานั่งดื่มกันเมื่อครู่ น้อง เช็คบิลด้วย ผมเรียกเด็กมาเก็บเงิน ก่อนจะเดินไปสะกิดเรียกอิงให้รู้สึกตัว อิง อิง คุณนิน อิงเงยหน้าขึ้นจากโต๊ะ ลำตัวส่ายโงนเงนอย่างคนโลกหมุนเพราะฤทธิ์แอลกอฮอล์ กลับห้องกัน ผมจะโกรธก็โกรธไม่ลง เป็นเพราะผม มันถึงโดนไอ้พวกนั้นลากออกมามอมเหล้าหนักขนาดนี้ อ้าว พี่ๆล่ะ พี่อลัน พี่ทอย อ่ะ พี่สตีฟด้วย อิงท่องชื่อแต่ละคนเสียงยาน ก่อนจะฟุบลงไปที่โต๊ะอีกครั้ง เอ้า ไอเด็กบ้าเอ้ย ผมทั้งหงุดหงิดทั้งขำ พูดยังไม่ทันรู้เรื่องก็น็อกไปซะแล้ว ให้ผมช่วยไหมครับ เด็กที่มาเก็บเงินและได้ทิปไปหลายร้อย เสนอตัวบริการผมอย่างดี ด้วยการทำท่าจะยกอิงขึ้นมา ไม่ต้อง ฉันดูเอง แล้วทำไมผมต้องหงุดหงิดขนาดนี้ด้วยเนี่ย ก็แค่เด็กมันช่วยพยุงอิง ครับ พนักงานนั่นทำหน้าเอ๋อ ผมรีบปรับสีหน้าเป็นปกติ ก่อนจะเข้าไปพยุงอิงขึ้นมา ตัวมันแค่นี้ ผมยกขึ้นอุ้มยังไหวเลย แต่คงจะเป็นภาพแปลกๆ ถ้าผมจะอุ้มผู้ชายออกจากร้านเหล้าแบบนี้ อิง ตื่นก่อน อิง ไม่ได้หลับ เฮ้อ ยังจะมาบอกว่าไม่ได้หลับอีก พูดจบก็ทิ้งหัวทิ้งคอลงไปสภาพเดิมอีกแล้ว อิง ขึ้นหลังฉัน ผมย่อตัวให้อิงขึ้นหลังอย่างทุลักทุเล ไอ้พนักงานนั่นช่วยจับนิดหน่อยพอให้อภัยได้ เพราะถ้ามันไม่ช่วย ผมอาจจะแบกอิงขึ้นมาไม่ได้ ร่างบางทิ้งน้ำหนักตัวลงบนหลังผมทั้งหมดอย่างไม่เกรงใจ ตัวเล็กแค่นี้ก็หนักเหมือนกันแฮะ ผมเดินเลียบชายหาดเพื่อไปยังที่จอดรถ บรรยากาศตอนกลางคืนที่นี่ก็คึกคื้นดีเหมือนกัน ร้านรวงต่างๆมีไฟประดับจนดูสวยงามเป็นแถบๆ บวกกับกลิ่นอายของทะเล ที่ผมรู้สึกว่ามันมีความหอมน่าหลงใหลแตกต่างจากตอนกลางวัน ทะเล ทะเล คนบนหลังชี้มือชี้ไม้ไปทะเลก่อนจะร้องตะโกนเสียงดัง เออ ก็ทะเลน่ะสิ ไม่เคยเห็นหรือไง ผมประชดคนเมา มันจะตื่นเต้นอะไรนักหนา อยากเล่นน้ำ ฮะ จะเล่นน้ำ ปล่อย มันเริ่มดิ้น จนผมต้านไม่ไหว ทิ้งมันลงกับพื้นทราย เฮ้ย อิง อย่า ผมวิ่งไปคว้าเอวมันเอาไว้ทัน ก่อนที่มันจะวิ่งลงไปทะเลทั้งๆที่เมาอยู่แบบนี้ ปล่อย อยากเล่น ร้อน อิงโวยวาย นี่เวลาเมามันกล้าขึ้นเสียงกับผมขนาดนี้เลยเหรอ เล่นไม่ได้ กลับห้อง ผมบอกมัน มืดขนาดนี้ผมจะกล้าปล่อยให้มันลงทะเลไปได้ยังไง ไม่ เล่นน้ำก่อน อิงไม่ฟัง แกะแขนผมออกพัลวัน จะพุ่งลงน้ำท่าเดียว อิง อย่าบ้าให้มันมากนัก ไม่เคยเล่นหรือไง ผมดุคนเมา ต้องขึ้นเสียงเรียกสติสักหน่อย แต่มันมามองผมน้ำตาคลอแบบนี้หมายความว่ายังไง กลับ ผมลากอิงไปขึ้นรถ คนแก้มป่องนั่งเงียบตลอดทาง นี่เมาแล้วรู้จักงอนด้วยเหรอ เป็นอะไร หน้าบูดเป็นตูดลิงชะ ผมเอานิ้วจิ้มแก้มอิงอย่างเอ็นดู รู้สึกผิดที่ตะคอกใส่ อิง โกรธเหรอเนี่ย ผมถามออกไปตรงๆ คนเมายังคงนั่งกอดอกนิ่ง หันหน้าออกนอกหน้าต่าง มันดึกแล้วใครเขาเล่นน้ำกัน ไว้ค่อยมาเล่นพรุ่งนี้ ผมหาเหตุผล ไม่เล่น ไม่เคยได้เล่นสักครั้ง ไม่เล่นแล้ว อิงกระแทกเสียงไม่หันมามองผม ฮะ อยู่ใกล้ทะเลขนาดนี้ไม่เคยเล่นน้ำทะเลได้ไง ผมถามเสียงสูงอย่างแปลกใจ อิงไม่ตอบ ผมรู้สึกได้ว่าอิงกำลังเจ็บปวด เขาว่ากันว่าคนเมาจะพูดมาก แต่อิงนี่คงไม่ใช่ เมาแล้วเงียบ ดื้อชะมัด อยากเล่นน้ำเหรอ เห็นทีผมจะแพ้เจ้าเด็กนี่อย่างราบคาบแล้วล่ะ แค่มันทำท่ากระฟัดกระเฟียดไม่พอใจ ผมก็แทบจะประเคนทุกอย่างที่มันอยากได้มากองไว้ตรงหน้า ไม่ให้เล่นก็ไม่เล่น ผมแอบยิ้มอย่างเอ็นดู งอนแก้มป่องขนาดนี้จะไม่ให้บอกว่าน่ารักได้ยังไง จบตอนที่ 12 ครับ เป็นไงบ้างทุกคนงงไหมเอ่ย ตอนนี้มาทีเดียวแบบ3หนุ่มเลยนะ ตอนแรกจะเป็น part ที่ทอยพูดถึงความรู้สึกของตัวเองกับที่ เอ้ยไม่ใช่ พูดถึงความรู้สึกของตัวเองที่มีให้กับนิน แล้วก็ part ที่2ก็คือเป็นแบบ peak มากก็คืออลันอ่ะก็แอบชอบทอยอยู่เหมือนกัน แต่ทอยไปชอบนินไง แล้วก็เหมือนกับว่า เฮ้ยพอเรากลับมาอ่านอีกครั้ง 2คนเนี้ยเหมือนแบบอยากเขียนเรื่องต่อไปเลยอะ แต่อาจจะแบบไม่ค่อยมีเวลาเลย ช่วงนี้น่าจะไม่ได้แต่งต่อ ก็คงจะให้ทอยกับอลันอยู่ในเรื่องนี้แหละ แล้วก็ part ที่3จะเป็นเรื่องของนินการ จะเป็นใน part ของนินการนะคะ หวังว่าจะไม่งงนะ ถ้างงอะกลับไปฟังใหม่ <laughs> หยอกๆนะ ทุกคนตอนนี้นะคะ ฝากติดตามผลงานหน่อยได้ไหม แต่ว่าเป็นแบบเขียนนะ เป็นนิยายที่อยู่ใน Read อะไรนะคะ เรื่องล่าสุดของเราเอง ชื่อเรื่องว่า ก็หนูอยากเรียกว่าแดดดี้นะคะ เป็นเรื่องแบบ feel good น่ารักน่ารัก ถ้าไม่ถนัดอ่านก็ลองเข้าไปส่องนิดนึง แล้วก็กดหัวใจให้เฉยๆก็ได้ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ตอนหน้าค่ะ อย่าลืมกด Subscribe นะ